ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายๆแบบนี้เรามีความรู้ที่เป็นมาตรฐานและที่สำคัญสูตรต้นตำรับยอมมารายการนี้เพื่อท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
อันนี้เป็นทั้งหมดเพื่อนำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับอยากจะฝากไว้นิดนึงครับชีวิตไม่มีทางลัดนะครับแต่รายการของเรามีทางลัดเรื่องอาหารมาให้คุณผู้ชม
ครับ
นี่ บางทีท่านไปหาทางอะไรก็ไม่รู้แต่ทางที่ถูกต้องจริงๆอยู่ที่นี่
ครับ
ครับ
เพราะว่าเจ้าของสูตรมาเอง
ใช่ครับ
ท่านมั่นใจได้เลยแต่ละคนเนี่ยระดับเทพทั้งนั้น
ครับ
ผมก็ไปจุดธูปสิครับ อ้าวทำไมเราไม่ได้ไปจุดธูปเชิญ
ใช่ครับ
ไม่ใช
มา
เทพหมายถึง่ว่าเขาเก่ง
เขา
อ๋อเหรอ
เป็นคนไม่ใช่วิญญาณใดๆทั้งสิ้น
เก่งเขาเก่ง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ไม่ใช่
วันนี้ก็มีปัญหาอีกแล้ว
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆหนูเป็นคนชอบ งานแต่งงานมากค่ะ
อ๋อ
อ๋องาน
ชอบใส่ชุดสวยๆ
เป็นงานแต่งงาน
ยิ่งได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วเราก็ชอบมาก
ความสุข อ๋อ
งานจะจัดใกล้จัดไกลแค่ไหนหนูก็ไปหมด
อ๋อ
เมื่อวานนี้ได้ข่าวจากเพื่อนว่ายายอ้อม
อ๋อ
ถูกแฟนขอแต่งงาน
โอ้ถูกแฟนขอแต่งงานโอ้ยดีใจออก
เอา ก็ดี
หนูก็รีบไปหามาเลย
เออ
ไปถึงตามคาดค่ะ
ครับ
ยายอ้อมนั่งร้องห่มร้องไห้กระซิกกระซิก
เอ้า
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวทำไม
หนูก็บอกยินดีด้วยนะเจ้าเพื่อนคุณแม่บอกว่าแกร้องทั้งคืนเลยดีใจมากเลยสิ
เออ
มันเอาแต่ก้มหน้าก้มตามันก็บอกอ้อมก็ยังร้องอยู่
ไอ้ห้อง
หนูก็บอกว่าตอนเขามาขอเนี่ยมีดอกไม้ช่อใหญ่ไหม อ้อมยังก้มหน้าไม่มองหน้าหนูเลยแล้วก็บอกว่ามี
พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้ามี
ใหญ่มากด้วย
ดีใจสิดีใจ
โอ้ดีใจ
หนูก็บอกว่าอุ้ยเขาคุกเข่าไหมวะ อ้อมก็บอกว่า คุกเข่า
ดีใจ
หน้าผากนี่จะถึงพื้นอยู่แล้ว
โถโถโถ
โถโถ
หนูก็บอกว่าเอ้ยร้องไม่หยุดแบบนี้คงดีใจนะสิ ซึ้งมากละสิที่ถูกขอแต่งงานมันเงยหน้ามองหนูหนูว่าเอ้ย ดีใจกับผีอะไรอ่ะ มันไม่ได้ขอกู
เอ้า
แล้วขอไง
แล้วไงอ่ะ
ขอ
มันขอคนอื่น
ขอคนอื่น
ขอคนอื่นแต่งงาน
แล้วแม่มันไปบอกได้ไงว่าลูกดีใจอะไรไม่รู้เรื่อง
อ้าว
ก็บอกว่าแฟนของอ้อมมาขอแต่งงานแต่ไม่ได้ขออ้อมไง
เลย
อ๋
อ๋อ
คนอื่น
อ
เวรจริงไอ้นี่อ๋อมันมาขอเลิกแล้วไปแต่งงานกับคนอื่น
โอ้ อ๋อ เข้าใจผิด
เอ้ยอ้อมเอ้ยอย่าไปคิดมากแล้วอ้อมถามอะไรอีกบ้าง
ถามว่า
โอ้
อย่ามาก้มหน้าก้มตาร้องเลย
โหนางยังนางสาร
เคยได้ยินแต่ไอ้พวกออร์แกนิคออร์แกนิค
อ๋อ
อยากรู้ว่าออร์แกนิคอ่ะ มันเป็นอะไรกะ ออทิสติกหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็น
บ้า
ไม่เป็น
คนละเรื่องกันเลย
เอางี้ดีกว่าถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับออร์แกนิกนะฮะ
อ่ะมา
มันมีงานงานหนึ่งสำหรับใครก็ตามที่เดี๋ยวนี้ดูแลสุขภาพและเข้าใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้นในโลกปัจจุบันเขาก็จะพูดถึง
ครับ
ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มันเป็นออร์แกนิกจะมีงานงานหนึ่งคุณณวัฒน์ครับ
ครับ ครับงานนี้จัดโดยกระทรวงพาณิชย์ครับชื่อว่างาน Organic and Natural Expo 2015 นะครับโดยจัดระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ระหว่าง 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับออร์แกนิกคืออะไรเอาง่ายๆเลยนะครับในงานนี้นะครับจะพบปะผู้ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ต้องรู้ก่อน ไม่ อ๋อ
โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติมีกว่า 200 รายทีเดียวนะครับที่ยกขบวนสินค้าออร์แกนิกและบริการมาให้เลือกอย่างมากมายอาทิเช่นน้ำส้มสายชูหมักน้ำกะทิบริสุทธิ์
อ๋อ
ครับ
น้ำมันเมล็ดชาข้าวหอมมะลิข้าวกล้องเส้นก๋วยเตี๋ยวผักปลอดสารพิษเครื่องปรุงรสขนมต่างๆและสินค้าปลอดสารพิษอีกมากมายครับ
โอ้โห
รวมทั้งยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการสาธิตการทำอาหารการทำเบเกอรี่นะครับแบบออร์แกนิก
ครับ
ให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมชิมวิธีการห่างไกลจากโลกโดยวิธีออร์แกนิกครับการตรวจวัดสารพิษในเลือดและอื่นๆนอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาทางวิชาการเพื่อสร้างความเข้าใจในสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้แก่ประชาชนทั่วไปสามารถไปหาความรู้และหาสินค้ากันได้ย้ำอีกที
ครับ
23 ถึง 26 กรกฎาคมนี้
ครับ
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ
ไปที่นี่ได้เลย
ไปที่นี่ได้เลยจะได้ความรู้ทุกอย่างรวมถึงสินค้าออร์แกนิกทั้งหมด
เกี่ยวกับพวกเกษตรอินทรีย์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คำว่าออร์แกนิกง่ายๆเป็นสินค้าปลอดสารพิษปราศจากสารเคมีทุกขั้นตอนการผลิต
นี่
ทุกขั้นตอนเลยนะ
อันนี้สำคัญมากทุกขั้นตอนนี่หมายความจริงๆแต่คุณเอาถั่วเม็ดลงไปเนี่ยปุ๊บที่
ทุกขั้นตอน ครับ
พื้นเนี่ยนะ
ครับ
ต้องไม่มีสารเคมีใดทั้งสิ้น
ไม่มี
แล้วมันจะค่อยๆงอกขึ้นมา
อ๋อ ไม่
ครับ
โตขึ้นโตขึ้นแล้วแจ็คก็ปีนต้นถั่ว
อะไรแจ็คลูกค้ายักษ์ปลูกต้น
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ถั่ว
ไม่ใช่ขอเคลียร์นิดนึง
เคลียร์ก่อน
เมื่อกี้อาต่อยบอกว่าเอาเม็ดถั่วไปวางไว้ที่พื้น
ใช่ใช่
ครับ
นะฮะแล้วมันก็จะงอก
งอกดิ
มันวางบนพื้นมันงอกมันไม่ได้หยอดลงดินเหรอฮะ
พื้นดิน
พื้นดิน
เมื่อกี้อาไม่ได้บอกว่าพื้นดินอาบอกว่าพื้นผมก็นึกว่า
พื้นดิน
เอาละเป็นเรื่องแล้ว
เอ้ยมันจะงอกบนเซรามิกได้
เอาละ
ถ้าพูดกันอย่างนี้มาเลยดีกว่านี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ้าว
นี่อะไร
นี่เป็นออร์แกนิกอันนี้เป็น coconut flower
อันนี้เป็นไซรัป
เป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็ coconut flower แต่
มัน โคโคนัทคือมะพร้าว
มะพร้าว flower คือดอก
มะพร้าว
ดอกไม้
มะพร้าวจริงๆก็คือ
ฮะ
น้ำดอกมะพร้าว
เอ้ยไม่มี
เฮ้ย
อ้าวทำไมอ่ะก็
เหรอ
coconut flower
ใช่เหรอ
กิน
โธ่นี่ออร์แกนิก
เหรอจริงป่ะ
ใช่ป่ะอาใช่ป่ะ
ใช่แต่มันเปิดไม่ได้ดิ
ไม่
เอาละ อันนี้เป็นกะทิออร์แกนิกนะครับแล้วก็เป็นสินค้าพวกน้ำส้มสายชูหมัก
นี่กะทิ แต่ที่ตื่นเต้นมาก
ครับ อะไรครับออร์แกนิกครับ
เงาะในน้ำเชื่อมออร์แกนิก
ครับผม
เออ
อันนี้เลย
เงาะออร์แกนิก
อันนี้ก่อนเลย
โอ้
อย่างอื่นไม่รู้
โห
นี่
กินได้ไหม
เอาไม่มันจะไม่ได้ได้ไงอ่ะ
ขอ อาต่อยครับ
ฮะ
หนูขออนุญาตทานหนึ่งคำได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับโอ้จ้าม นี่
ออร์แกนิกเห็นไหม
อร่อยนะ
เฮ้ยเงาะเป็น เงาะ
รู้เรื่องวะเนี่ยทานแล้วไม่รู้เรื่องเดี๋ยวท่า
ทำไมอะ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่รู้เรื่องยัง
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวคุณผู้
ไม่รู้เรื่อง
สงสัยอร่อย
ชมเจอ
ท่าทางอร่อยท่าทางจะอร่อย
แน่เลยสงสัยอร่อยแน่ สงสัยอร่อยแน่เลย
ฮะ อะไรเนี่ย
อาต่อยครับ
เนี่ยดูชิ้นออร์แกนิก
ครับ
ขออนุญาตทานเงาะออร์แกนิกอีกสักหนึ่งคำได้ไหมครับ
ลองชิมหน่อยดิ
โอ้
อะไร
ลองชิมสักอันหนึ่ง
เดี๋ยวเขากินเงาะออร์แกนิกก่อนเงาะออร์แกนิกก่อนท่านผู้ชมฮะงานนี้ท่านไปเถอะ
เงาะออร์แกนิกก่อน
แต่ทานเงาะออร์แกนิกใช่ไหมครับ
ขออนุญาตทานเงาะออร์แกนิกหนึ่งคำ
<laughs> อ้ำ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับไปได้เลยนะครับ 23-26 กรกฎาคมนี้มีอะไรมากมายหลายหลากที่ทำให้ท่านเข้าใจคำว่าออร์แกนิกดีขึ้น
ครับผม
และที่สำคัญสุดท่านจะดูแลตัวเองยังไง
อาต่อยครับ
เอาไปทั้งกระป๋องเลยครับ
เอาแครอทด้วย
ขออนุญาตเอาเงาะออร์แกนิกกลับบ้านนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
อย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อร่อย อร่อยเหรอ ยำใหญ่ครับ
ตายแล้ว
คุณไตรภพครับคุณไตรภพเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดจริง
รสชาติมันไม่เหมือนกับยำทุกยำที่คุณเคยกินมา
มันอยู่ในน้ำยำ
มันอร่อยแบบ อร่อยมากฮะ
มิด
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน